สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมในรายการ Vision Monday วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Product หนึ่งที่ชื่อว่า Cognex นะฮะ อย่างเพื่อนๆรู้ว่า Cognex เนี่ยมันก็จะมี Smart Camera Data Man ส่วนอีกอันหนึงเนี่ยเขาเรียกว่า PC Base นะครับ PC Base ของ Cognex เนี่ยก็จะเป็นเรียกในโปรแกรมเนี่ยจะมีชื่อโปรแกรมหนึ่งที่เรียกว่า Vision Pro วันนี้ผมจะพูดถึง Vision Pro ตัวนี้แหละ อย่าง Vision Pro คืออะไร Vision Pro เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยเรียนวิศวะอะไรพวกนี้มาก่อน เพื่อนๆจะรู้ว่าเอ้ยมันจะมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่ใช้แบบวิเคราะห์ภาพ อย่างพวก OpenCV AFOX อันเนี้ยใช้วิเคราะห์ภาพอย่าง Vision Pro เนี่ยออกแบบมาเพื่อวิเคราะห์ภาพเหมือนกัน แต่โปรแกรมเนี่ยจะใช้งานง่ายกว่า OpenCV และ AFOX นะครับ อย่างVision Pro เดี๋ยวผมยกตัวอย่างกัน Vision Pro ก็จะสมมติลากบล็อกวาง แล้วก็เพื่อนๆสามารถลาก drag and drop ตามลายตามเส้นของตัวภาพได้เลยนะครับ อย่าง Vision Pro เนี่ยตอนนี้แบ่งเป็น 3 ประเภท 1 Base Vision Pro Base 2 Vision Pro Plus 3 Vision Pro Max แต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างสมมติ Vision Pro Base เนี่ยก็จะ อ่านตัวอักษรไม่ได้ แล้วก็จะจับพวก blob ไม่ได้ แต่ถ้านั้น Vision Pro Max เนี่ยอันนี้คือ Vision Pro ที่ดีที่สุดแหละ ที่ครบทุก tool แหละ ก็สามารถอ่านตัวอักษรได้จับ blob ได้ดูดำบนขาวได้ดูขาวบนดำได้นับจำนวนได้ นะฮะ แต่ข้อแตกต่างของ 3 ตัวนี้เลยคือเรื่องของราคาและการใช้งานเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยวิธีการใช้งาน Vision Pro มันง่ายมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยไป
สวัสดีวันจันทร์ ออกไปทำงานกันเถอะ สวัสดีวันจันทร์ ออกไปทำงานกันเถอะ Vision Monday โอ้ Vision Monday.
เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรม Vision Pro กัน Vision Pro ของที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน9.0 นะฮะ ก็คอมพิวเตอร์ของ Windows 10 นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ย Vision Pro ก็พัฒนาถึงเวอร์ชัน9.10 แล้วก็มี Deep Learning ใส่เข้ามาในโปรแกรมแล้ว แล้วก็ ส่วนตัวนี้มันเป็นตัวในการ พัฒนาของ Algorithm Tool นะฮะ ก็เดี๋ยว เรามาลองใช้งานกันดู ตัวนี้เขาจะเรียกว่า Cog Job เราก็เลือก ตัวภาพที่มาจากโฟลเดอร์ของเราแล้วกัน นะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อกล้อง เราจะเลือกภาพ ของลูกค้าท่านหนึ่งมาลองทำดู โอเค นี่ฮะสมมติเราเลือกโฟลเดอร์มาตอนนี้ปุ๊บภาพก็จะขึ้นมานะฮะอย่างลูกค้าท่านนี้เขาต้องการเช็คซ่อมว่ามีไม่มีนะครับก็เดี๋ยวเราใช้ tool pattern ในการจับ ตอนนี้เราเลือกภาพเสร็จแล้วปุ๊บกด play ทีนึง เห็นไหมฮะภาพก็จะมาทางขวา tool ตัวนี้มันก็จะอยู่ทาง บล็อกตัวนี้นะครับ วิธีการเพิ่ม tool เราก็กดที่ tool อันนี้คือเครื่องมือเราก็จะมาพร้อมหมดแล้วแต่ว่าแต่ละเครื่องมือเนี่ยทำงานแตกต่างกันนะครับอย่างอันนี้เป็นภาพสีเราสมมติเราต้องการจะเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำเนี่ยเราก็สามารถใช้ กลุ่มของ Image Processing สามารถเอามาใช้งานได้ นะครับเราก็เลือก Cog Image Convert Tool ตัวนี้มา Cog Image Convert Tool นะมีหน้าที่ทำอะไรสำหรับเปลี่ยนภาพสีเป็นขาวดำวิธีการใช้งานง่ายๆ ก็คือเอา output image ของ image source ลากมาปุ๊บเข้า input image ของ Cog Image Convert Tool นะครับแล้วลองกด play ทีนึง ปุ๊บ ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเราต้องกดตรงนี้ด้วยนะ last run Cog Image Convert Tool output image การเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นภาพขาวดำแล้ว ต่อไปเราจะมาจับ pattern กันนะครับก็คือ tool ที่ผมจะใช้ก็ กดเหมือนเดิมนะฮะ PM Alignment Tool นะครับ PM Alignment Tool คืออะไรในการจับเป็น tool ที่ใช้สำหรับหา pattern ภาพเหมือนไม่เหมือนมีไม่มีหมุนตรงหมุนองศาไปเท่าไหร่แล้วหรืออะไรประมาณนี้ใช้สำหรับดูว่า ความแตกต่างระหว่าง master กับการหมุนองศา สมมติ Cog PM Alignment Multi Tool ถ้า Multi Tool น่าจะใช้กับ ภาพหลาย ๆ ภาพ สมมุติถ้าเกิดเราต้องการจับภาพเดียวเราก็ใช้ PM Alignment Tool นี้ก่อนนะครับ วิธีการก็คือลากมา เอามาวาง พอวางเสร็จปุ๊บเอาภาพขาวดำเนี่ยอันนี้เป็นภาพสีใช่ไหมดูอันนี้เป็นภาพขาวดำเป็น8 gray นะฮะก็เอาเข้าไป Cog PM Alignment Tool เดี๋ยวไม่คลิก Cog PM Alignment Tool ออกมา แต่ว่าตอนเข้าเนี่ยเราต้องกด play ทีนึงนะฮะ เนี่ยเห็นไหม Cog PM Alignment Tool จะขึ้น error ก่อนเดี๋ยวมันคลิก Cog PM Alignment Tool ออกมา แล้วก็ จากนั้นวิธีการใช้งานคูณของ Cog PM Alignment Tool ก็คือกด grab กด grab เสร็จปุ๊บ ไปที่ Train Image ลากกรอบมา train พอลากกรอบมาปุ๊บ ตอนนี้ผมจะต้องการจับส้อมว่าส้อมเนี่ย มันมีไม่มีใช่ไหมฮะผมก็จับเป็นภาพ pattern ของส้อมอันหนึ่ง ส่วนในจุดเริ่มต้นเนี่ยผมต้องการให้มันตรงกลาง ผมก็สามารถไปกดตรงนี้ได้เลยว่ามัน center ได้เลยนะครับ ก็จะ center ระหว่างกรอบของตรงนี้ จากนั้นกดคำว่า train ปุ๊บตอนนี้ก็จะจับภาพส้อมให้ผมละ ลองดูคำว่า last run กด play ทีนึง เห็นไหมฮะ ตอนนี้ถ้าเกิดซ่อมภาพมานะเป็นหน้าตาแบบนี้เราก็จะเจอตัวซ่อมละ นะครับ เห็นไหมมันจะมี result อันนี้เจอ scoring เท่าไหร่ 0.95 x ตำแหน่ง x ที่เท่าไหร่ ตำแหน่ง y ที่เท่าไหร่ angle อยู่ที่เท่าไหร่ angle 0 ถามว่าทำไม angle 0 เพราะว่าเรา train ในมุมนี้เป็น 0 ถ้าเกิดซ่อมมีการเปลี่ยนมุม angle จะเปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองกด play เปลี่ยนภาพดูนะครับ กด play เปลี่ยนภาพดูถามว่าทำไง กดข้างนอก กด play แต่ว่าอันนี้ภาพไม่ค่อยเหมือนเราก็ต้องถามว่าทำไมภาพไม่เหมือน เอ้ย ตอนนี้เราปรับ scoring ไว้เท่าไหร่ ดูตรง run parameter ตอนนี้ 0.5 ถ้าเราต้องการแบบ เอ๊ะเราแค่จับมีไม่มี เราก็ปรับ scoring ตรงนี้ สมมติ 0.5 เท่ากับ 50% แล้วก็ปรับ scoring ลงหน่อยนึง ตอนนี้มุมต้อง 0 เท่านั้น เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น axis ที่ลบ 45 มุม 45 สมมุติมีซ่อมหมุน เราก็จะจับได้ กด play ที่ 1ภาพไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูก่อน เห็นไหมฮะถ้าเกิดเป็นลักษณะเชิงแบบนี้ เราจำจากภาพไม่ได้ นะครับนะอย่างเดี๋ยวเรากดให้มันรันเป็นที่ภาพเดิมก่อน นี่เห็นไหม พอภาพเหมือนปุ๊บก็จะจับได้ ผมจะยกตัวอย่าง tool อีก tool นึงให้ดูแล้วกัน เป็น tool ในการจับวงกลม มีช่วยไม่มีช่วย แล้วก็ คลิกที่ finding เนี่ย เห็นไหม finding find circle มากมาย คราวนี้ก็จะ find circle ก็คือหาวงกลม เอา output มาปุ๊บ ใส่ input image คลิก find circle tool เซตหน่อยหนึ่ง เราต้องการหา circle เต็มวงไหม ถ้าเกิด circle เต็มวงก็ลาก พอเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บ ขยายวงกลม โอเค เดี๋ยวเรามาดู result กันว่า เราจะจับวงกลมได้ไหม เห็นไหมฮะ มันก็จะจับตามจุดของที่เราลากไว้ นะครับคราวนี้เราเจอทั้งหมด 5 จุดก็คือ 1 2 3 4 5 เราสามารถเพิ่มจุดได้ สมมติอันนี้เป็น 6 ก็คือนับจาก 0 มั้ง 0 1 2 3 4 5 6 สมมติเราเพิ่ม 10 จุด กด play เห็นไหมก็จะมีจุดเพิ่ม ก็มันก็จะเอาค่า average ของวงกลม circle เนี่ย ไปให้นะครับ นะอย่าง center x เท่าไหร่ center y เท่าไหร่ สมมุติถ้าเกิดต้องการวัดขนาดเนี่ย ก็จะบอกว่า radian ไอตรงนี้มัน 410 radian แต่ถ้าเกิดเรา calibrate กันก็เป็นหน่วยมิลเนี่ย อันนี้ก็จะสามารถเอาวงกลมตัวนี้ไปวัดขนาดได้ด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานง่ายๆของ Vision Pro นะฮะ ก็เดี๋ยวผม สอนประมาณนี้แล้วกัน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ Vision Pro เนี่ยใช้งานง่ายแค่ไหน ผมใช้ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยสามารถใช้งานได้แล้ว ในการจับมีไม่มีวัดขนาดวงกลม ดูวงกลมว่ามีวงกลมหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆสนใจ Vision Pro หรืออยากให้ผมไป demo ทดสอบกับ ตัวภาพของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ติดต่อได้ทางช่องทางของคลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย